ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินใช่ใช่พี่ขนาดที่แบบว่ากิ๊บเป็นอะไรไม่รู้อะขนาดที่แบบว่า กิ๊บใส่แมสใช่ไหมแต่ปากกิ๊บข้างในอะต้องมีลิปนะแบบต้องทาลิปตลอดเลย ส่ง location ก่อนครับ ส่งโลชั่นก่อนเดี๋ยวบอตอนนี้มันมีครีมทาครีมเบิร์ดสาวเซเว่นที่ไหนครับที่เซเว่นครับ ทักทายครับผมนะผมสวยขอบคุณ เข้าทุกครั้งและถ้าไลฟ์ใช่ไหม ถ้าเข้าทุกครั้งแล้วก็คุยกับกิ๊บอย่างเงี้ยกิ๊บจำได้นะกิ๊บจำโปรไฟล์ของพี่ๆได้ด้วยนะ ขอบคุณสำหรับแมสนะคะเป็นห่วงเป็นใย ไม่ต้องทาใส่แมสไม่ก็คือเวลาเราแบบกินข้าวอะไรเวลาเรากินน้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเปิดแมสใช่ไหมเออกิ๊บก็ชอบแบบเนี่ยตัวเองแบบมีอะไรหน่อยบางเดือนคือแบบว่าหันมาท่าลิปนี่มันสีดแหมมันโซ่มันสีดแห้งก็จะสปองแบบบวยแล้วครับบวยแล้วไปเร็วประมาณนี้แหละก็เลยแบบเออกินใช่ครับชอบทุกรูปครับค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ครับพี่หมอสวัสดีค่ะมาดูทุกวันเลยอุ๊ยใช่ใช่หนูเห็นพี่มาดูหนูทุกวันเลยหนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะพี่น่ารักกับหนูเสมอเลยน่ารักมากๆสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะได้5 ดอกเลย คุยเก่ง คุยเก่งบ่นเก่งด้วยพี่อู๋เมื่อวานพี่อู๋ก็มาดูคลิปนะพี่กิ๊บจำได้อยู่พี่อู๋อะ เอาคือไห่ อุ้ยเมื่อหันได้ยังได้ช่วยชีป่ะอุ้ยได้ช่วย ชีพอมอุ้ยของมากเลยเพราะกินเป็นคนแบบเบื่อเข่าแบบเบื่อเข่าขี้คร้านกินเข่ามาเธอกินชูชี บอยดูทุกวันใช่ใช่บอยดูทุกวันกินเห็นอยู่นะขอบคุณนะเพลง คุณลองชิมเส้นหนึ่งครับ เฮ้ยคือกินหน่อยเนี่ยกินอยู่อ่ะน่ารักจังขอบคุณนะคะ สวัสดีครับสาวกิฟสวัสดีค่ะ <laughs> น่ารักก็กดติดตามด้วยเข้าใจไหมคะอ๋อ พี่แจ๊ค เอาชื่อพี่บอลนี่หว่าเห็นกับพี่แจ๊คโอ้พี่บอลใจร้ายมากๆเลยพี่บอลไม่ติดตามกิ๊บอะ กิ๊บไปติดตามพี่บอลเมื่อกี้พี่บอลไม่ติดตามกิ๊บใจร้ายมากๆเลย บอลน่ารักจริงได้ลูกไผ่จะว่าพูดแล้วพูดแล้วกับแม่เลยเนาะ เฮ้ยคือว่าน่ารักแท้พี่อู๋ติดตามแล้วดิ ยังไม่ไปทำงานเหรอใช่ค่ะกิ๊บทำงาน11 โมง น่ารักขอบคุณค่ะน่ารักทุกวันใช่ไหมคะน่ารักทุกวันก็เข้ามาดูทุกวันนะ เข้าใจไหมอย่าน้อยใจน้องไปดูห้องอื่นนะคะใช่ไหมครับไอ้ถึงมาวันนี้วันแรกด้วยครับใช่ค่ะพี่นิพนธ์ พี่นิพนธ์อู้งานแล้วพี่นิพนธ์อู้งานมาดูน้องอยู่แล้วเหรอ ขอบคุณสำหรับ คนที่ติดตามน้องนะคะเดี๋ยวไปคนติดตามกลับนะคะ เป็นตาฮักแทนเป็นบอภาษาลาวเป็นว่า ที่บ้านถือว่า ภาษาลาวก็น่ารัก สวัสดีค่ะยิ่งดูยิ่งน่ารัก พี่หมูก็น่ารักติดตามแล้วนะคะคนสวยขอบคุณค่ะเดี๋ยวคนติดตามกลับตอนนี้เลยนะ โอเคเรียบร้อยคลิปติดตามกลับแล้วนะคะทำงานอยู่ไหนคลิปทำงาน บิ๊กซี่กินอะไรยังครับตอนเช้ากินแล้วค่ะกินตอนเปิดไปเลย อยู่เซเว่นในครับอยู่วัดอาลับโลครับอยู่สมุทรปราการแพ้คนขาวฮ่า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 ตึงตึงตึง ทุกคนค่ะดีครับติดตามขอบคุณครับ ไหนไหน โอเคชื่อน้อยเหรอคะใช่ไหมอ่านถูกไหมเนี่ย ที่รักคิดถึงเขาไหมคิดถึงค่ะถ้าวันไหนไม่มาดูหนูเนี่ยแบบแปลกๆนะแบบ คนที่แบบเคยมาดูหนูตลอดอะ ผมอยู่ศรีนครินทร์ครับศรีนครินทร์ก็ไม่ไกล กันนะ งามจากของครับคือเป็นตะหากแถมมากเลยบอกอสิมากดติดตามไป พวกเขามาไอสิมีกำลังใจเหตุงานหมอคุณนาปากหวานปากหวานได้อีกครับพี่ค่ะ สวยครับสวยมีแฟนยัง